สวัสดีทุกคนพาชมบรรยากาศยามเช้าอีกแล้วครับ ตอนนี้เปิดงานวันแรกครับ หลังสงกรานต์ วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ วันที่ สิบแปด เดือนเมษายนเปิดงานวันแรก บรรยากาศยามเช้าอีกแล้วทุกคน ตลาดรถยนต์ออโต้พลาซ่ารามอินทรากมเจ็ด บรรยากาศยามเช้า พาชมบรรยากาศยามเช้าแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆ เงียบเหงาซะเหลือเกินเปิดงานวันแรก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บรรยากาศยามเช้า บ่องจันยังไม่มา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน